คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนอ่านหนังสือแค่เล่มเดียว แต่ชีวิตเปลี่ยนไปทั้งชีวิต หรือเคยพยายามคิดบวกทำตามกฎแห่งแรงดึงดูด Law of Attraction อย่างเคร่งครัด แต่พอเจอเรื่องร้ายๆเข้ามา ชีวิตก็กลับไปสู่จุดต่ำสุดอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือเล่มสำคัญที่บอกว่า แค่คิดบวกอย่างเดียวอาจยังไม่พอ หนังสือเล่มนี้เขียนโดย Vex King ผู้ซึ่งเติบโตมาในวัยเด็กที่ยากลำบาก ไม่มีบ้านอยู่เป็นหลักแหล่ง แต่ใช้ประสบการณ์เหล่านั้นเป็นพลังขับเคลื่อนสู่การมีชีวิตที่ดีกว่า หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้เราเป็นนักปรัชญา นักวิทยาศาสตร์ หรือผู้นำศาสนา แต่เป็นเหมือนคู่มือที่รวบรวมบทเรียนที่ Vex King ได้เรียนรู้ เพื่อช่วยให้คุณค้นพบความชัดเจน และแนวทางสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่า ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เราจะไปทำความเข้าใจ สาม เสาหลักของการเปลี่ยนแปลงชีวิต คือการรักตัวเองที่แท้จริง กฎแห่งการสั่นสะเทือน และนิสัยเชิงบวกที่นำไปสู่การลงมือทำ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่คือวิธีที่คุณจะเปลี่ยนชีวิตให้รู้สึกดีเท่าที่มันดูดี เพื่อให้คุณเชื่อมั่นในเนื้อหานี้ เราต้องเริ่มจากเรื่องราวของผู้เขียน Vex King วัยเด็กของเขาเต็มไปด้วยความท้าทาย มีช่วงหนึ่งที่ครอบครัวต้องอาศัยในที่พักชิงเฉิน เขาจำบรรยากาศที่น่ากลัวได้ดี ครั้งหนึ่งเคยเจอเลือดกระเด็นเต็มโถงทางเดินและเศษแก้วบนพื้น ประสบการณ์ที่เจ็บปวดเหล่านี้ไม่ได้หายไปไหน แต่เป็นเหมือนความทรงจำที่ตามหลอกหลอนเขาอยู่นาน จนกระทั่งเขาตระหนักว่า เรื่องราวที่ดี แย่ หรือแม้แต่น่าเกลียด คือส่วนหนึ่งของคนที่เขาเป็นในวันนี้ ความเจ็บปวดเหล่านั้นเป็นพรที่สอนเขามากมาย และสร้างแรงผลักดันให้เขาหาทางออกจากความทุกข์ยากทรัน หนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นเพราะ Vex King ต้องการแบ่งปันภูมิปัญญาที่เรียนรู้มา ซึ่งมันไม่ได้มาจากการนั่งคิดในห้องสมุด แต่มาจากประสบการณ์จริงในการต่อสู้กับความรู้สึกโกรธ ความผันผวนทางอารมณ์ และความพยายามที่จะดึงตัวเองขึ้นมาจากจุดต่ำสุดหลายครั้ง นี่คือเหตุผลที่คุณควรฟัง เนื้อหาเราที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นสิ่งที่ผ่านการพิสูจน์แล้วว่า ช่วยให้ชีวิตเขาเปลี่ยนจากความธรรมดาไปสู่ความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด หัวข้อหลักที่ หนึ่ง การรักตัวเองคือความสมดุล หลายคนเข้าใจผิดว่าการรักตัวเองคือการยอมรับตัวเองโดยไม่ท้าทายให้ตัวเองเติบโต แต่ Vex King บอกว่า การรักตัวเองคือความสมดุลระหว่างการยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็น และการรู้ว่าเราสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่า พร้อมทั้งลงมือทำเพื่อสิ่งนั้น มันประกอบด้วยสองส่วนสำคัญคือ หนึ่ง Mindset การรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข เช่น ยอมรับรูปร่างหน้าตาหรือข้อบกพร่องของเรา และ สอง Action การเติบโตและการพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณรักใครสักคนอย่างไม่มีเงื่อนไข คุณย่อมต้องการให้เขาเป็นคนที่ดีที่สุดในแบบของเขาเอง จงทำเช่นนั้นกับตัวเอง การรักตัวเองที่แท้จริงคือการให้ความสนใจกับผลประโยชน์สูงสุดของตัวคุณเอง หัวข้อที่ สอง เหนือกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดคือกฎแห่งการสั่นสะเทือน เว็กซ์คิงเชื่อในกฎแห่งแรงดึงดูดจากการที่เขาเคยดึงดูดเงินก้อนใหญ่มาได้ทันเวลาไปเที่ยวกับเพื่อน แต่เขาก็พบว่ามันไม่สม่ำเสมอ เมื่อชีวิตตกต่ำ ความคิดบวกก็ใช้ผลไม่ได้ เขาค้นพบว่า จักรวาลตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนหรือ vibration ของคุณ ทุกสิ่งในจักรวาลประกอบด้วยอะตอม และทุกอะตอมคือการสั่นสะเทือนเล็กๆ ความจริงที่เรารับรู้เกิดจากการสั่นสะเทือนที่เข้ากัน ลองนึกถึงส้อมเสียงสองอันที่ปรับความถี่เดียวกัน เมื่อเราเคาะอันหนึ่งอีกอันจะสั่นตาม ถ้าคุณต้องการรับคลื่นความสุข คุณต้องปล่อยคลื่นความสุขออกไป วิธีที่ดีที่สุดในการรู้ว่าคุณกำลังสั่นสะเทือนที่ความถี่ใด คือการสังเกตอารมณ์ของคุณ อารมณ์คือกระจกสะท้อนพลังงานที่แท้จริงของคุณ ความสุขและความรักคือความถี่สูงสุด ส่วนความเกลียดชังและความโกรธคือความถี่ต่ำ ซึ่งจะดึงดูดสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามา เปลี่ยนวิธีที่คุณคิด รู้สึก พูด และลงมือทำ แล้วคุณจะเริ่มเปลี่ยนโลกของคุณ หัวข้อที่ สาม นิสัยเชิงบวกเพื่อการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น การรักตัวเองต้องอาศัยการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ มีนิสัยง่ายๆที่จะช่วยยกระดับความรู้สึกของคุณได้ ก การแสดงความสำนึกในบุญคุณ นี่คือหนึ่งในนิสัยที่พลังมากที่สุด เมื่อคุณกำลังรู้สึกขอบคุณ คุณจะรู้สึกแย่ในเวลาเดียวกันไม่ได้ เว็กซ์คินยกตัวอย่างว่า ถ้าคุณอยากรู้สึกขอบคุณรถของคุณอย่างแท้จริง ลองจินตนาการว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงถ้าไม่มีมัน การเห็นภาพความขาดแคลน จะทำให้ความรู้สึกขอบคุณนั้นเข้มข้นขึ้น การจัดการกับคนคิดลบและดราม่า คุณต้องทำตัวเป็นผู้เลือกในวงสังคมของคุณ พลังงานติดต่อกันได้ ถ้าคุณอยู่ท่ามกลางคนที่สั่นสะเทือนสูง คุณอาจจะดูดซึมพลังงานบวกของเขามาได้ ในทางกลับกัน จงหลีกเลี่ยงดราม่าและการนินทา เพราะมันคือการส่งพลังงานลบออกไป และจะนำมาซึ่งประสบการณ์ที่เป็นพิษต่อชีวิตคุณ และสุดท้ายคือการให้ความสำคัญกับตัวเอง เว็กซ์คิงเน้นย้ำว่าคุณไม่สามารถรินน้ำจากแก้วที่ว่างเปล่าได้ การให้ความสำคัญกับตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว หากใครสักคนเป็นพิษต่อจิตวิญญาณของคุณ คุณก็ต้องกล้าที่จะถอยห่างออกมา การเดินหนีจากสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญอย่างยิ่ง คุณต้องรักตัวเองก่อน เพื่อที่คุณจะได้ใช้ชีวิตที่คุณรัก แนวคิดเหล่านี้จะนำไปใช้จริงได้อย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ไม่จำเป็นต้องก้าวใหญ่ แต่ให้เริ่มจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆ เมื่อคุณทำสำเร็จ สมองจะหลั่งสารโดพามีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขและความสำเร็จ และจะกระตุ้นให้คุณเดินหน้าต่อไป สิ่งแรกที่คุณควรทำคือการศึกษาอารมณ์ของคุณ แทนที่จะพยายามปัดเป่าความคิดลบออกไปเฉยๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้ผล คุณต้องเปลี่ยนมัน Vex King มี ห้า ขั้นตอนในการเปลี่ยนอารมณ์ลบ หนึ่ง ระบุ สอง ท้าทาย สาม ทำความเข้าใจ สี่ แทนที่ และ ห้า สร้างภาพในใจ ผู้เขียนเน้นย้ำว่าการรักตัวเองยังหมายถึงการให้อภัยตัวเอง ให้เราเลิกตำหนิความผิดพลาดในอดีต เพราะความผิดพลาดทุกอย่างช่วยให้คุณดีขึ้นได้ เมื่อคุณให้อภัยผู้อื่น คุณไม่ได้ปรับปรุงอดีต คุณกำลังปรับปรุงปัจจุบันและอนาคตของคุณ และสุดท้ายในส่วนนี้คำแนะนำรายวันของผู้เขียนคือ จงดีกว่าคนที่ฉันเป็นเมื่อวานนี้ นี่คือการแข่งขันกับตัวเองเท่านั้น เราได้เดินทางผ่านสามเสาหลักสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่า หนึ่ง การรักตัวเองคือการรักษาสมดุลระหว่างการยอมรับตัวเองและมุ่งสู่การเติบโต สอง กฎแห่งการสั่นสะเทือนเตือนเราว่า อารมณ์คือพลังงานที่เราปล่อยออกไป และจะดึงดูดสิ่งที่คล้ายกันกลับมา และ สาม นิสัยเชิงบวกและการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง คือกุญแจสำคัญในการรักษาระดับการสั่นสะเทือนให้สูงอยู่เสมอ จำไว้ว่า ศรัทธาและความกลัว ต่างก็ขอให้คุณเชื่อในสิ่งที่ยังมองไม่เห็น คุณจะเลือกเชื่อในความกลัวที่จำกัดศักยภาพของคุณ หรือเลือกเชื่อในศรัทธาที่จะทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้กลายเป็นจริง ถ้าแนวคิดเหล่านี้โดนใจคุณ และอยากลงลึกในด้านรายละเอียดของการสร้างนิสัย การจัดการความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ และการกำหนดเป้าหมายอย่างละเอียด ผมแนะนำให้คุณลองหาหนังสือฉบับเต็มมาอ่านดู จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ ถ้าสิ่งใดไม่ถูกต้อง มันก็อาจจะไม่ถูกต้อง แต่ถ้าสิ่งใดรู้สึกดีอย่างมหัศจรรย์ ลึกซึ้งและทรงพลัง มันก็อาจจะใช่ จงเดินตามสิ่งนั้น ปล่อยให้มันไหลไป ขอให้คุณจงจำไว้ว่า คุณมีทุกสิ่งที่ต้องการเพื่อสร้างชีวิตที่น่าตื่นเต้นและสวยงาม และทั้งหมดนี้เริ่มต้นด้วยการรักตัวเอง